เลยขับธรรมดาเลยไหว
กูเอง สวยสวยสวย
ใจหวั่นเลยใจเริ่มหวั่นแล้วพี่เกล
โอ้โลไกโลเลยน้องโอ้ยมีเบียดกันนิดหน่อย
ได้อยู่
ไอ้สีเหลืองมาสีเหลืองสีเหลืองอ่ะ
สวยสวย
โอ้ยชนกันเลยเฮียสวย เร็วเร็วลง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 
สีเหลืองมาดิไอ้เหี้ยสีเหลืองมาดิเออ
เอาไอ้เหี้ยขึ้นผิดฝั่ง
ไอ้เหี้ยมาดิ
สวยสวยสวย
วงในอย่างเดียวกูว่าเล่นวงในอย่างเดียว โอ้แล้วรถอย่างอื่นเลยโอ้ไอ้เหี้ยไปชนเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เอ้ย
ไอ้สีเหลืองอ่ะสีเหลืองสีเหลืองมาท้าย
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แผนแล้วกูรู้แผนแล้วเนาะ
เหลืองไม้ท้าย
เอ้า
ต้องเบียดต้องเบียด
เออมาดิเหี้ยสีเหลืองโคตรมา
ไปผู้หญิงมึงขึ้นผิดกว่าฝั่งไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้ควายเอ้ย แม่งแล้วนั่งเฉยด้วยนะ
เจอละเจอละ
รอบต่อไปนะครับก็คือเหมือนเดิมแต่ว่าจะไม่ใช่รถแบบเดิมละ จะเป็นรถอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้จะอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนแล้ว
จักรยาน
ไม่ผมขอ
ครับ
วิบาก
อันนี้
เจอเขาไปก็เหลือคนโคตรขาย
อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนแล้วนะครับ แล้วก็แต่ละทีมอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละทีม คนที่แข่งไอ้คนที่จะรอต่อคิวเพื่อนจะให้กระโดดข้ามมาอยู่ในบล็อกนี้นะ พอเพื่อนมาจอดปุ๊บค่อยโดดออกไปโอเคนะ ห้ามกระโดดออกไปก่อน โอเคแป๊บนึง
ไหนเนาะ
ไม่แทนที่มันจะให้กูซ่อมก่อน
ลงไม่นอนเลย
ไอ้นั่นก็ ไอ้นั่นก็จอดไอ้ตัวนั้นก็จอดที่เราลงรถกูซ่อมไม่ได้ไง
ไม่โหลไม่โหลไม่โหล
จับตาไว้ ไปเป็นเรื่องของปีศาจ
top form ครับ top form ครับ ขออภัยในบางลีลาขอ
โอเค โอเคกูบอกแล้วตกตรงนี้แหละ
อันตี้อย่ายกเยอะดีโอ ขับธรรมดาเลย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 ไหว
กูเอง สวยสวย ไปแล้วพ่อไปละ
อาซี่ขับธรรมดาเลยขับธรรมดา
เฮ้ยเฮียรถจะพังไอ้เฮียแดงแล้ว
ทำอะไรกันมา
ไอ้น้องควันขึ้นไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยทีมกู
ไอ้เหี้ยยกล้อความจ้า
กู
กูบอกแล้วมันต้องมีคนยกล้อแล้วหงายท้องเลยไอ้
ไอ้ยาซี่ไปขายขาวจัดอ่ะ
ซ่อมรถซ่อมรถลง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  ลอยละให้มันสุดตั้งนานแล้ว
เย้เยลโล่ห้ามาดิ
โทษทีนะตึงโทษทีนะตึง
โทษทีครับโทษทีครับนิดนึงนิดนึงน้อง
OVP
ไม่ได้สี่อ่ะโทษที
OVP เกมแรกไม่ได้แต้มใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
เกมนี้ได้ที่3
โอ
เค
ทำไมแซนต้ามันได้4อ่ะทั้งที่กูมันได้ที่2ตาแล้ว
เกมต่อไปนะครับ
ก็ตอนนี้กูได้ที่1ไงไอ้เหี้ยที่2มันได้2แต้มไอ้ควาย
โง่ไอ้ชิโจ๊กโง่
มันได้
กูขึ้นสูงอ่ะกูขึ้นที่สูงกันแหละกูขึ้นที่สูงกันแหละกูขึ้นที่สูงกันแหละมาดิ
ให้แม่งเบื่อกันไปก่อนนั่นแหละ
ขี้ไปหนึ่งขี้ไปสอง
ไปบวกกันไปไปบวกกันไป อ้อมขวาขวาขวาแล้วขวาเร็วขวาเดี๋ยวมันก็ตีกัน
ตีกันจริงหรือเปล่าตีกันจริงหรือเปล่า
ไหนว่าคนสุดท้ายได้คะแนน
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
มาดิวิ่งมาดิ
เปิดหน้ามาดิ มาดิไอ้สัตว์มาดิไอ้สัตว์
มาดิ
ไอ้
คนต่อยตาย
ล่วงไปดิล่วงไปดิ
เฮ้ยคนละข้อคนละข้อ
ไอ้โค้งไปไหนไอ้โค้งมึงไปไหนไอ้โค้งมึงไปไหน
ไอ้
ไม่ไปไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ไม่
พี่ไม่ดิ
โอ้ย
ไอ้แหละ
สวยนี่โอ้โหทีมกูอย่างตึง
โคตรเฮีย
ทีมกูอย่างตึง
เหลือคนเดียวคนเดียว
กูเห็นปั๊มยาแล้ว
มาดิเฮีย
ไอ้แหละอัน
เฮียไหนไหนหัวแดงตัวต่อยไหนหัวแดงตัวต่อยอยู่ไหน
ไอ้มาเอาหัวดำเลยเอาชุดดำก่อนเอาชุดดำเอาชุดดำมันได้แต้มตัดแต้มมาก่อน
เอามาดิไหนอะมาดิ
มาดิมาดิ
ไม่สวนไอหัวม่วงนี่ไม่สวนไอหัวม่วงวิ่งหนี
นี่อ๋อหัวแดงตัวต่อยกูเจอแล้วกูเจอแล้วหัวแดงตัวต่อย หัวแดงตัวต่อย
มึงเก่าไอ้โค้งมึงเก่านะเอามาดิมาดิกูสาวกูสาว
มาดิหัวแดงตัวต่อยตัวต่อย
นี่ไง
เอาเฮ้ยมาดิเจ้าอ่ะเจ้าอ่ะเฮ้ยรู้แม่งเลย
ไอ้เบาเบาไอ้รุ่นเบา
รู้แม่งเลยรู้แม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเล็งกูหมดเลย
เหี้ยโจ๊กมึงจะไปไหนโจ๊กมึงจะไปไหนโจ๊ก
อย่าตัดกู
มาดิเอาสวยครับสวยสวย
โดนสอง
กูวิ่ง
แต่ต้าที่กูไอ้เหี้ยเราพวกเดียวกันเลยสัตว์
ไอ้โอ้ยต่อยว่าอะไรกันมา
เอ้ย
วิ่ง
กูตายกูจะตาย
วิ่งนัววิ่งออกวิ่งนัว ไป ต่อยลูก
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยโดนลุมอย่างเดียวเลยสัตว์
เอาละ
ไหวชิวไหวชิว
แหลงหนึ่ง SV.Zimbabwe ว่ะ
แรงหนึ่งถึงมาเว
เหลืองไหมครับเหลือง
ไอ้เหลืองแรง
สายเหลืองไหมครับเหลือง
พวกกูเหยียบได้หมดเดินเข้าแม่งทุกเซิร์ฟในกระเป๋ากระสุนพวกมีให้กดลุยกันมาเป็นทีมหัวหน้าแฟงนำทัพผู้ตีไล่โจดพวกที่ตีแต่ปากฉันสนองให้พยองสักทีได้โปรดพวกกูพร้อมเข้าโหมดแก๊งใหญ่แก๊งเล็กกูเจอได้หมด